ก็สวัสดีครับน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ สายล่ากระสูบเนาะ วันนี้ก็ จะมาทำปลาส้มนะครับ สำหรับปลาส้มของเราก็จะเป็นปลากระสูบไปแหละ เราตกกระสูบเนาะไซส์ปลาก็นะครับ ตัวสวยๆนะฮะ อย่างที่บอกครับผม ที่เห็นผมตกได้เยอะๆผมตกเก็บนะฮะ ก็ปล่อยบ้าง <laughs> แต่ว่าก็เก็บซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า มันก็พอมีประโยชน์ครับ แล้วเราก็ไม่ได้เอามาทิ้งมาขว้างอะไรเงี้ย อันดับแรกเลยนะครับผมกระเทียมนะครับ ขั้นตอนแรกจริงๆมันต้องเอาไปแช่น้ำซาวข้าวก่อนเนาะ แช่ไว้แล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดนะครับ แล้วก็ พอล้างเสร็จเรียบร้อยก็นี่เลย ใส่กระเทียม กระเทียมไม่ต้องสับนะครับ ไม่ต้องตำนะ เป็นกระเทียมบุบเลย ทุบทีเดียวนะ แล้วก็เกลือ เกลือเนี่ยใช้เป็นเกลือ เม็ดนะครับ เป็นไปได้นะนี่เกลือเม็ดอย่างนี้นะครับ อย่าใช้เกลือไอโอดีนนะมันพาปลาบูดปลาเน่าได้นะครับ เกลือก็สัก2กำมือนะครับ 2-3 กำมือไปก่อน นี่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ ขยำครับนะ ขยำให้มันเข้าเนื้อไปเลย นะ มันจะมีขั้นตอนหนึ่งคือการใส่ข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวอยู่นี่ <laughs> นะ ขยำให้มันเข้าไปเลย เดี๋ยวขยำให้เกลือมันละลายไปก่อนนิดหนึ่ง อย่าใส่เยอะเกินแล้วก็อย่าใส่น้อยเกินนะครับ เดี๋ยวจะไม่เป็น ปลาส้มให้มันจะเป็นอย่างอื่นแทน <laughs> มันจะเป็นปลาร้าแทนถ้าเกิดเราคั้นไม่ถึงเนาะ แล้วก็ใช้เกลือไม่ถูกสูตรใช้เกลือแบบว่า ไม่ใช่ว่าเกลืออะไรก็ได้อย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้นะท่านอื่นอาจจะทำได้แต่ว่าผมทำแล้วไม่ได้ไม่อร่อยด้วย <laughs> แต่อย่างนี้นี่รับประกันความแซ่บครับ ใครผ่านไปผ่านมาทางสุรินทร์อยากลองก็ สนใจ ลองดูนะครับ เขาก็จะคั้นอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วเราก็จะเอาข้าวเหนียวใส่ ข้าวเหนียวก็ ใส่เยอะๆไปเลย3 ปั้น4ปั้นก็ว่ากันไป นี่ครับเราก็จะใส่ข้าวเหนียวอย่างนี้ คั้นไปเลย พอคั้นให้ได้ที่แล้วก็เราก็เอาพวกไอ้กระเทียมพวกอะไรเงี้ยยัดเข้าตามท้องมันนะครับ ประมาณนี้ครับผมนะ ขอบคุณมากครับ